สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งเป็ดเด้อพี่น้องค่ะ เป็ดเด้อเป็ดกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองมาเบิ่งเป็ดพี่น้องเอ้ย Japlesaiha พาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดนะเห็นบ่นั่น ก็ฮู้ฮู้ดอกเป็ดก็ได้ย่างเข้ามาก็แตกหนีโลด อืม อันนี้ก็เป็นสวนบักสีดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ สวนบักสีดานี่ก็เป็น เอ่อเขาฮ้องอิหยังก็อัน ผลผลิตของชาวบ้านนะคะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลี้ยงเป็ด เนี่ยเลี้ยงเป็ด อืม โอ้ยพุ่นน่ะ เป็ดทั้งเบิดนี่เจ็ดร้อยตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เขาเจ้าก็ เอ่อ ได้ไข่มาเขาเจ้าก็มาล้างเฮ็ดไข่เค็มนำแหน่ อ่าเฮ็ดไข่เค็มแล้วเขาเจ้าก็ ขายไข่สดนำเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ก็เขาฮ้องเป็ดแกบเนาะพี่น้อง อืม นี่เป็น เอ่อ เขาฮ้องอิหยังก็เศรษเศรษฐกิจผสมเขาฮ้องการทำ เกษตรแบบผสมผสานปลูกบักสีดากล้วย อ่า นี่บักสีดาเจ้าขายบักสีดาพร้อมเนาะพี่น้อง Japlesaiha ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่านี่ เศรษฐกิจแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะช่วงโควิดแบบนี้เนาะเราก็อยู่นำไร่นำสวนนำนาไปจั่งซี้ เออแล้วก็เลี้ยงเป็ดเก็บ อ่าไข่เป็ดไปขายเนาะพี่น้องค่ะอืม แต่เดี๋ยวนี้เขาตั้งอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเขาเจ้าบ่กล้าออกไปตลาด ไผอยากซื้อกินเขาเจ้าก็ขี่รถมาซื้อเอาเลย นี่ แล้วก็เลี้ยงไก่พร้อมพี่น้องโอ้ยอยู่อย่างพอเพียงอีหลีนี่อืม เห็นบ่คะเราย่างเข้ามาใกล้ๆมันก็แล่นแตกหนีเบิดเด้อพี่น้อง เป็ดหลายอีหลีนี่ หมากสีดากะดกดกค่ะ อืม หมากสีดากะดก เป็ดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องขามาสิพามาเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงหนูนำเลี้ยงหนูแล้วเพิ่นก็มีไข่เป็ดเพิ่นก็เก็บไข่เป็ดมา มาขายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็น อ่าเกษตรกรที่เขาเจ้า เสร็จแล้วเราก็หมุนมาพี่น้องค่ะนั่นข้างหน้าเพิ่นก็สิขายเป็นซั่นตั้งไว้ข้างหน้า ขาย หมากสีดา มีหมากขี้เหล็ก สิพาเขาเบิ่งไข่เป็ดพี่น้องค่ะนี่ เนี่ยไข่เป็ดสวยๆเลยนะคะค่ะ นี่เจ้าของฟาร์มนะคะ อ่า
ล้างไข่เฮ็ดไข่เค็ม
คุณพี่ยุสุดสวยตอนนี้เฮ็ดไข่เค็มอยู่พี่น้องคะนี่ นี่ก็เป็นไข่เป็ดสวยๆ
แปรรูปจ้ะ
เป็นไงพี่น้องคะนี่ โควิดแบบนี้ต้องอยู่ในไร่ในสวนเนาะ นี่ไข่เป็ดกิน ไข่เค็มนี่กี่กี่วันเป็นพี่ยุ
ไข่เค็ม อั่น อยู่นี่เฮ็ดสิบห้าสิบหกมื้อก็ต้มแล้ว บ่เอาแบบบ่เค็มแรง
โอ้
เอาแบบเค็มพอดีนะ
อ่า
แต่ว่า อั่น ถ้าแบบว่าเก็บได้โดนก็คือยี่สิบ ยี่สิบกว่ามื้อขึ้นพู้นล่ะอั่น
โอ
ถ้าว่าเก็บ้ไว้ได้โดน อันนี้ของเราเฮ็ดออกไปนำขายไปนำ
บ่
บ่ บ่ต้องเฮ็ดโดน มันเค็ม อุ๊ย นั่นเห็นบ่แตก <laughs> มันจะเค็มพอดี
อืม อืมก็นั่งขัดอยู่จั่งซี้เนาะเฮ็ดทีละหลายอยู่บ่
เฮ็ด
แล้วแต่
เทื่อละแปดแผงสิบแผง
อ
แล้วก็ขายออกไปนำอาทิตย์หนึ่ง
ืม
อาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดประมาณสิบแผง
เฮ็ดพอขายเบิดแล้วก็เฮ็ดใหม่
เฮ็ดพอขายเบิด แม่น
คันหลายหลายบ่มีตลาดออกเนาะ นี่พี่น้องผู้ใดสนใจไข่เค็มเด้อพี่น้องเด้
ไข่เป็ดเราก็บ่
อ
บ่หลาย เราก็เฮ็ดตามอันนี้แหละ
อืม ค่ะ ไข่เป็ดก็บ่หลายเฮ็ดตาม
เฮ็ดพอดี
เศรษฐกิจนะ เศรษฐกิจพอเพียง ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงหนูด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> เลี้ยงหนูนำ
อ่า เลี้ยงหนู หนูนี่ได้ขาย
จ้ะ
ขายกิโลละจักบาทเกาะ
หนู หนูเนื้อสองร้อยห้าสิบ
อ่า หนูเนื้อโลละสอง
หนูพ่อแม่พันธุ์คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อยสนใจสามารถทักมาได้เด้อพี่น้องค่ะ
จ้ะ
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าสาม สามสองเก้า สองสามหนึ่งหกจ้ะ
จ้า โทรมาได้เลยนะคะ
ข้างหน้าฟาร์ม
ค่ะ ซื้อฟาร์มไว้ไหนเกาะ
ข้างหน้าฟาร์มจ้ะ
คังนาฟาร์ม ใครสนใจหมักสีดา ไข่เป็ด ไข่เค็ม
มีหมด <laughs>
หนู อ่า หนูเด้อพี่น้องคะ หนูเนื้อ หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สามารถโทรสั่งคุณยุคนสวยได้เลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ
จากฟาร์มได้เลยโดยตรง เป็นธรรมชาตินะพี่น้องคะ ปลอดสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ
ปลอดสารจ้ะทุกอย่างในนี่ปลอดสารหมด
อ่า ทุกอย่างปลอดสารเบิด เดี๋ยวโฆษณาหนูแล้วไปเบิ่งหนูให้ซะก่อน
จ้ะ เปิดเลย <laughs>
มา มาดูหนูกันนะคะ นี่มาดูหนูใครสนใจสามารถสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะคะ ไข่เค็มนี่ผู้ใดผู้ใดสนใจพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอกเป็ดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้เป็ดอันเข้าไปนอนเด้อพี่น้องขานี่ อ่า เดี๋ยวเขามาเบิ่งจักหน่อยเนาะ ตามธรรมชาติวิถีชีวิตของชาวบ้านเด้อพี่น้องคะ เนี่ย นี่เพิ่นก็เฮ็ดคอกไว้ ปาด อันนี้เป็นคอกหนูหมดเลยบ่นี่ โอ้ อ่า คอกเป็ดกับคอกหนู นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นเป็ดพิการแยกออกมาเด้อพี่น้องค่ะนี่ เป็ดพิการกับลิโตนเนาะ เนี่ยลิโตนก็ได้แยกออกมา อืม ใจบุญในตัวนี้เจ้าของอันฟาร์มนะพี่น้องค่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นหม่องเฟือง อ่า เป็นเฟืองเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เอาไว้ให้เป็ดมันไข่ค่ะ เอาไว้รองเป็ดไข่ นี่ก็เป็นคอกเด้อค่ะ พี่น้อง เพิ่นก็มีตู้ลำโพงเพลง เพราะว่าเป็ดนี่คันได้ฟังเพลงจะอารมณ์ดีแล้วไข่